สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ เอ่ออยู่บ้านนะครับท่านผู้ชมผมมีด้ามเบ็ดมาอันหนึ่งนะครับ ไม่ได้มารีวิวด้ามเบ็ดนะครับ อันนี้คือผมไปเก็บมาตามสะพานตามแม่น้ำนะครับ ดู มันเหมาะสำหรับทำพลุเป่าลูกดอกมากเลยนะครับ มันเป็นสองท่อนความยาวถ้าผมชักออกมาให้สุดก็อยู่ที่ประมาณ สองเมตรห้าสิบนั่นเองนะครับท่านผู้ชมดูนี่เราต้องเอาไปแปลงเจ้าตัวนี้นะครับ ผมมันรูใหญ่เกินไปก็คือเราต้องแปลงโดยการใช้ท่อ พี วี ซี ขนาดเล็กนะครับ ผมที่มัน รูประมาณเท่าที่เราเป่าลูกดอกนั่นแหละครับท่านผู้ชมเราก็ไอท่อที่มันเป็นท่อสีเหลืองๆนะครับ มันจะเล็กๆนะครับ พอดีเลย เราก็จะยัดเข้าไปก็คือเราจะ เอาอันนี้ออกมาให้สุดก่อนนะครับท่านผู้ชมเนี่ยชักอันนี้ออกไปให้สุดเลยนะครับ แบบนี้นี่ พอสุดแล้วมันก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ผมตัวนี้ไม่เป็นไรครับลมไม่ออกหรอกครับ เพราะว่าเราจะใส่ท่อ พี วี ซี ข้างในนะครับท่านผู้ชม เราก็จะใส่ท่อ พี วี ซี เข้าไปในนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วแต่ไอตัวเนี้ยตัวที่เราจะเป่านะครับ เราก็หาเทป เทปกาวนะครับผมมาพันให้ท่อ พี วี ซี มันฟิตฟิตกับตัวนี้เลยนะครับ ท่อ พี วี ซี ก็จะอยู่ตรงกลางนี้ก็คือ ผมไปเก็บมาไม่ใช่ผมไม่ได้ไปเก็บมาก็คือน้องผมไปเก็บมานะครับ ผมน้องน้องชายนะคนที่สามนะครับท่านผู้ชมก็คือ เอ่อมันไปตกปลาแล้วเขาเออแล้วมันก็ไปเจอมันก็เลยเอามาก็คือเขาทิ้งแล้วนะครับท่านผู้ชมผมก็จะเอามาประดิษฐ์แล้วก็ดัดแปลงนะครับท่านผู้ชมดู เนี่ยผมเริ่มขาวขึ้นแล้วนะดูทรง ตอนอยู่สุรินทร์ดำกว่านี้เยอะเลยครับ ก็คือทำงานตากแดด ทุกวันนะครับ ผมก็เลยเริ่มดำอันนี้จริงๆผมเป็นคนขาวนะครับ ผม เนี่ยมันเริ่มขาวคืนแล้วนะครับ ดูหน้าขาวโอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับท่านผู้ชมดูนี่ความยาวประมาณคือผมจะบอกว่าพลุเป่าลูกดอกความยาวประมาณสองเมตรห้าสิบครับท่านผู้ชม นั่นแหละผมไว้ประดิษฐ์ครับท่านผู้ชมผมเป็นนักประดิษฐ์ไงผมก็เลยอยากประดิษฐ์อยู่นี่ผมก็จะประดิษฐ์ให้ดูเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าต้องหาอุปกรณ์ก่อนนะครับนี่พอดีเลยพอดีทำพลุเป่าลูกดอกเลยนะครับท่านผู้ชมดู นี่รูมัน ไอ้ข้างหน้าเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยพอดีแล้วครับ เราไม่จำเป็นต้องไปแปลงอะไรมันนะครับผม แต่ว่าไอ้ตรงโคนมันนะครับ ตรงโคน ข้างในเจ้าตัวเนี่ย มันจะมีอยู่สองท่อนนะครับ ดู อันนี้ข้างนอกจะใหญ่กว่าเห็นไหม อันนี้พอดี รูนี้มันจะพอดีแล้ว ดูท่านผู้ชมเนี่ยพอดีเลย เนี่ยครับ เราก็จะทำลูกดอกให้เล็กกว่ารูนี้ นิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมให้มันเป่าได้แล้วมันก็พอดีนะครับ ตรงนี้มันยังใหญ่เกินไป เพราะว่าเราใส่ท่อ พี วี ซี ที่มันเล็กกว่านี้ เสียบเข้าไปแน่นตรงไหนก็คือตรงนั้นน่าจะประมาณนี้นะครับผม นั่นแหละเราแปลงแค่นั้นพอนะครับ เราก็สามารถเป่าได้ ซึ่งแน่นอนถ้าผมอยู่ต่างจังหวัดผมจะทำให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมไม่มีนุ่นไม่มีไม้ไผ่นะครับ กรุงเทพไม่มีไม้ไผ่นะครับท่านผู้ชม มาสองท่อนอย่างเงี้ย อันนี้ผมขอน้องมา ผมขอน้องมานี่ สองอัน ด้ามเบ็ดนะครับ เราสามารถเอามาแปลงทำเป็นพลุเป่าลูกดอกได้นะครับผมหรือว่าใครที่ เอ่อสำหรับคนที่แบบ ไม่อยากเจาะไม้ไผ่นะครับผมเจาะรูไม้ไผ่นะครับผมจะจะเจาะให้ได้ขนาดมันยากมากเลยนะครับผมต้องดัดให้ตรงอีกอันนี้ก็คือโคตรพ่อโคตรแม่ตรงแล้วครับท่านผู้ชมดู นี่ เราไม่ต้องไปเจาะเลยแต่แค่เอามาแปลงนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมจริงๆผมจะบอก พลุเป่าลูกดอกเราสามารถใช้ท่อ พี วี ซี ตัวนี้ได้เลยครับ ตัวเนี้ย เห็นไหม ตัวนี้ได้เลยแต่ว่าเราต้องเอามาแปลงอีกนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า เราจะมาทำที่เป่าให้มันเล็กประมาณนี้มันก็ไม่ได้ใช่ไหมเราต้องแบบแปลงให้ตรงนี้มันใหญ่นิดนึง นะครับท่านผู้ชมเวลาเราเป่ามันจะได้เอ่อลมจะได้ไม่ออกนะครับผมลมจะได้ไม่รั่วออกตามนี้นะครับผมถ้ามันใหญ่พอดีนะครับผม แล้วก็จะทำให้ลูกดอกของเรานั้นส่งไปได้ไกลมากขึ้นวันนี้ก็เป็นคลิป ไม่มีสาระนะครับท่านผู้ชมคิดถึงกันไหมผมเชื่อเลยว่าต้องมีสักคนที่คิดถึงผมแน่นอนให้ตายเถอะพระเจ้า ใครอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมพูด มั่วไปนะมโนเองไง <laughs> โสดนะครับผมโสดนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีแฟนนะครับผม คนคุยก็ยังไม่มีนะครับโสดครับ ดู พอดีเลยครับท่านผู้ชมนี่ เอ่อ ตอนนี้กำลังปั้นตัวเองให้เป็นนายตัวเองอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่า <laughs> วันนี้จริงๆไปสมัครงานมานะครับท่านผู้ชมก็จะทำสักสองเดือนก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ หล่อก็น่าจะผ่านอยู่นะครับท่านผู้ชม <laughs> หลงตัวเองให้ตายเถอะพระเจ้านี่ ตอนนี้ประมาณสี่นาทีแล้วผมต้องทำคลิปให้มันยาวกว่านี้นิดนึง ตอนนี้เป็นด้ามเบ็ดนะครับประมาณ น่าจะเป็นคันเบ็ดที่เขาไอ้นี้ตกปลาทะเลหรือเปล่าเพราะว่ามันใหญ่มากเลยนะ อันนี้จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ด้ามจับนะครับเนี่ย มันเป็นอีกท่อนหนึ่งนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยมันถูกถอดไปแล้วใช่ไหมมันมันแตกอ่ะมันแตกมันถูกถอดไปแล้ว มันเป็นคันเบ็ดที่โคตรพ่อโคตรแม่ยาวเลยครับแต่ไปชมยี่ห้อนั่นเหรอยี่ห้อนี้ครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะเอาเห็นไหมวะ นี่ยี่ห้อ นี่เลยครับท่านผู้ชมพอดีเลย พอดีทำผู้ป่าลูกดอกนะครับดูตรงนี้ตรงนี้ก็นี่ความใหญ่อะมันพอดีไง แต่ว่าผมจะเอาไปแปลงให้ตรงนี้มันใหญ่อีกนิดนึงนะครับโดยการใช้เทปใสนะครับผมมาพันตรงนี้ให้ใหญ่นะครับพันมาถึงสักประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ให้มันใหญ่นิดหน่อยแล้วก็ เราจะได้เอามาเป่าได้นะครับผมเราก็จับแบบนี้นะครับท่านผู้ชม จับแล้วเราก็เล็งที่เราจะเป่าแล้วเราก็เป่าเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเป่าเรื่อยๆผมจะบอกเป่าเรื่อยๆเนี่ยมันจะเจ็บกรามนะครับท่านผู้ชม ถ้าคนที่เอ่อส่วนมากคนแก่เขาจะผู้เป่าลูกดอกนี่คือเขาจะเอาไปไว้เป่ากบนะครับท่านผู้ชมเป่ากบตามทุ่งนานะครับผม ตามสระตามคลองอะไรอย่างนี้นะครับผมก็คือคนอีสานนะครับผมจะหากินแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมโดยการใช้พลุในการเป่ากบนะครับท่านผู้ชมซึ่งแน่นอนความแรงของมันก็ขึ้นอยู่กับ ลมเป่าของเรานั่นเองนะครับความยาวของพลุนะครับผมมาตรฐานจะอยู่ที่ประมาณสองเมตรห้าสิบนั่นเองนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเอาเป็นว่านะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะครับผมคลิปหน้านะครับผมจะเป็นอะไรอย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ